ไปเที่ยวกันครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวที่จังหวัดนครสวรรค์ ไปไหว้ วัดดังพระเกจิดี มีอายุยืนถึงหนึ่งร้อยปี จะเป็นที่ไหนไปติดตามชมพร้อมกันเลยนะครับ วัดห้วยด้วนวัดลำธารทหารหลวงพ่อพัดนะครับ เกจิอาจารย์ที่นครสวรรค์ครับ มาถึงแล้วนะครับ วันนี้พามาเที่ยวชม พระเจดีย์สร้างสวยงามเลยนะครับ พายสมพรเจริญนะครับ บริเวณปากทางเข้านะครับ เป็นช้างชูงวงนะครับ เป็นซุ้มประตูเดินเข้าไปสู่เจดีย์นะครับ ซึ่งมีทั้งหมดสามชั้น แล้วก็มีพญานาคนะครับสี่ตัวพ่นน้ำอยู่รอบเจดีย์นะครับ ไปชมกันเลยครับ บริเวณสะพานข้ามน้ำนะครับที่จะมาหา
พาเที่ยวชมนะครับวัดลำธารทหารหลวงพ่อพัด
เจดีย์นะครับ หรือพระธาตุเจดีย์นี้นะครับ
สวยงามครับเมื่อสามสี่ปีที่แล้วมาเนี่ยครับยังไม่มีนะครับมาปีนี้มีพระเจดีย์สี
ซึ่งด้านบนพระธาตุเจดีย์นะครับ ยังไม่เปิดให้ชมนะครับเพราะยังสร้างไม่เสร็จซึ่งมีช้าง ล้อมรอบนะครับ
ทองเหลืองอร่ามเลยนะครับ มีช้างล้อมรอบนะครับ
ข้างละสามตัวนะครับ ภายในเจดีย์นั้นมีทั้งหมดสามชั้นนะครับ เดี๋ยวเราเดินชมข้างในนะครับ ด้านในจะมีพระพุทธรูปเนี่ยครับสามองค์ใหญ่ๆ ไว้ให้ ได้ปิดทองแล้วก็ขอพรกันนะครับ เดี๋ยวเรา
มีพระพุทธรูปข้างในสามองค์
จะเดินขึ้นไปชมด้านบนกันนะครับ ซึ่ง ภาพถ่ายที่เห็นนี้นะครับ อยู่ข้างกับลิฟต์นะครับ ซึ่งสามารถนั่งลิฟต์ขึ้นมาชั้นบนได้นะครับหากท่านใดไม่สะดวกที่จะ เดินขึ้นกระไดนะครับ พาไปชมข้างบนนะครับ เนี่ยครับภายใน สวยงามอลังการนะครับมีลิฟต์นะครับจะขึ้นไปดูบนเจดีย์นี้ได้
I finally found my love. I finally
เดินชมนะครับพญานาคสี่ทิศนะครับพญานาคสี่ทิศ พ่นน้ำแล้วนะครับ อยู่รอบ องค์พระเจดีย์ใหญ่นะครับบริเวณรอบนะครับนี่คือโบสถ์นะครับโบสถ์ สวยงามวิจิตรอลังการดีนะครับ ดูโคมไฟนะครับโคมไฟ อยู่ล้อมรอบ
It's like my engine's
มีหงส์นะครับหงส์สามตัวเป็นโคมไฟอยู่รอบเจดีย์ทั้งสี่ทิศของเจดีย์ใหญ่นะครับ แต่เจดีย์ใหญ่ยังไม่เปิดให้เข้าชมนะครับเนื่องจากยังสร้างไม่เสร็จนะครับ พาชมรอบๆนะครับ
I feel I'm strong beyond
อยู่อำเภอหนองโพนะครับ
And this is
จังหวัดนครสวรรค์
to me. I'm shouting all these emotions, love in the fast lane. I finally found my love.
ลงมาชั้นล่างแล้วนะครับ
Found my love. I finally found my love.
ครับเป็นยังไงบ้างครับ เจดีย์นะครับสร้างถวายในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ รูปเหมือนนะครับอยู่ใกล้ๆกับซุ้มประตูนะครับ รูปเหมือนหลวงพ่อพัดถือไม้เท้านะครับ สูงประมาณห้าเมตรได้นะครับ ศาลาการประเรียนนะครับ หัวใจครับหัวใจ